สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆเกษตรกรแฟนคลับหมอปลั๊กฟาร์มทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะน้องผักบุ้งอยู่กับเสี่ยแจ็คสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จะพาพี่ๆน้องๆนะคะ มาชมพ่อพันธุ์ควายไทยหล่อๆแบบนี้เลยตัวนี้
ครับ
พี่เขามีชื่อว่าเจ้าตุ้ยนุ้ยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยเดี๋ยวให้เสี่ยแจ็คช่วยแนะนำลักษณะแล้วก็จุดเด่นของเจ้าตุ้ยนุ้ยกันสักนิดนึงค่ะ
ครับ ตุ้ยหนุยนะครับ เป็นลูกของเบิ้มพันล้านนะครับ
อ่า
เบิ้มพันล้านที่เกิดจากแม่สายปานสุรินทร์บวกล้านห้าแสน
อืม ค่ะ
ครับ ตัวนี้ มีมูลค่าการส่งมอบกันอยู่ที่ห้าล้านห้าแสนบาท
โอ้โห
นะครับ
มูลค่าส่งมอบห้าล้านห้าแสนบาทเลยค่ะ
ครับ ครับ
พี่น้องจ๋า ตัวนี้ความสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะเสี่ย
ครับ ตัวนี้ร้อยห้าสิบสามถุงท้ายร้อยหกสิบเอ็ด
อ่าสูงหนึ่ง อ่า
นะครับ
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตัวนี้จะสามารถสูงได้กว่านี้อีกไหมคะ
จะสูงประมาณถ้าถ้าพูดถึงถ้าเต็มอายุก็ประมาณร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้น
อ๋อ ตอนนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามจะสามารถสูงได้กว่านี้อีก
ครับ
อีกเยอะเลยนะคะ
ตอนนี้เขาอายุได้ยี่สิบสามเดือน
อายุ ยี่สิบสาม เดือน ยังเป็นแบบหนุ่มน้อย
ครับ
หล่อเหลาแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้ในส่วนของน้ำเชื้อนะ พ่อพันธุ์ควายไทยหล่อๆเหลาๆแบบนี้เลย หล่อทั้งพ่อหล่อทั้งลูกเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาที่หมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลย เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยแจ็คมากๆเลย
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ